ผมครองชัยในรายการแข่งขันหน้าใหม่แบบไร้เทียมทานแต่แม่ผมกลับกำลังลับมีดอย่างดุดันเตรียมออกโรงในตอนนั้นเมืองเจียงเฉิงเพิ่งผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งใหญ่และกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูการก่อสร้างครั้งใหญ่ลินฉางเฟิงที่หายตัวไปพักหนึ่งตอนนี้กลับมารวมกับกองทัพคนงานก่อสร้างทันใดนั้นมีคนวิ่งมาหาฉางเฟิงเมียคุณเรียกให้กลับบ้านด่วนดูเหมือนจะเป็นเรื่องของลูกชายคุณได้ยินว่าเขาท้าเดิมพันกับคนที่สถาบันชั้นสูงใครแพ้ต้องเสียเลือดสีหน้าของหลินฉางเฟิงเปลี่ยนเป็นมืดมนทันทีเขาเลี้ยงผมมานานนับสิบปีรู้จักนิสัยของผมดีมากผมเป็นคนใจดีแทบไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครต้องมีคนมารังแกผมแน่บังคับให้ผมต้องออกจากโรงเรียนคิดถึงตรงนี้หัวใจผมเดือดดาลกล้ารังแกลูกชายผมอยากตายหรือไงรีบรุดกลับบ้านทันทีได้ยินเพียงเสียงคลืดคลาดดังมาจากครัวเหมือนโลหะเสียดสีกับหินเดินไปดูที่ครัวเมียผมกำลังลับมีดสายตาดูเย็นชาและแปลกประหลาดทำให้นึกถึงเมื่อตอนที่เมียผมคนเดียวไล่ตามสามผู้นำของลัทธิสัตว์กระดูกฟันไม่ยั้งในฐานะหญิงลับมีดหรือที่รู้จักกันในชื่อจงลี่หยานหญิงลับมีดก่อนฆ่าคนต้องลับมีดก่อนเมื่อใดที่ลับมีดไม่มีใครที่ฆ่าไม่ตายจงลี่หยานพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่าเก็บของไปเมืองหลินเจียงเพื่อฆ่าคนดวงตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟุ้งกระจายแตกต่างจากหญิงสาวอ่อนแอในวันปกติโดยสิ้นเชิงหลินฉางเฟิงสีหน้าเคร่งขรึมแล้วพยักหน้าความเด็ดขาดพุ่งออกมาจากดวงตาทันใดนั้นมีเสียงโกลาหลดังมาจากนอกบ้านรถยนต์ธุรกิจสีดำหรูหราจอดเรียงรายกลุ่มชายในชุดสูทสีดำจำนวนมากล้อมบ้านผมไว้จนแน่นหนาหลินฉางเฟิงและจงลี่หยานขมวดคิ้วทันทีพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในเมืองเจียงเฉิงไม่ค่อยมีเพื่อนถ้าไม่ใช่เพื่อนก็ต้องเป็นศัตรูที่โรงเรียนรังแกลูกชายพวกเขาไม่พอตอนนี้ยังตามมาถึงบ้านเพื่อแก้แค้นอยากตายหรือไงมีดของจงลี่หยานลับจนคมกริบพูดอย่างเย็นชาว่าถ้าไม่สามารถเป็นคนธรรมดาได้อีกก็ออกโรงซะสามีภรรยาคู่นี้ถึงแม้จะอยากใช้ชีวิตอย่างสันโดษแต่ไม่ได้หมายความว่าจะยอมเป็นเต่าหดหัวผู้ปกครองของเมืองหลงเฉิงอยู่ที่ไหนชายวัยกลางคนที่แต่งกายหรูหราหลายคนบุกเข้ามาในลานบ้านอย่างดุดันถืออาวุธมีดปืนและกระบองลินฉางเฟิงและจงลี่หยานเดินออกไปด้วยสีหน้าไร้อารมณ์มีธุระอะไรชายวัยกลางคนที่เป็นหัวหน้าเห็นมีดในมือของจงลี่หยานเผยรอยยิ้มที่ดูสนิทสนมแค่เด็กอย่างหลงเฉินกล้าก่อเรื่องใหญ่ขนาดนั้นที่สถาบันชั้นสูงคนที่พูดคือมหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ในท้องถิ่นหลิวหงกังพ่อของหลิวหยานรุ่ยครอบครองทั้งวงการขาวและดำจงลี่หยานมองด้วยสายตาเย็นชารู้เรื่องอะไรพวกแกตัดตอนเรื่องราวใส่ร้ายหลงเฉินของเรารู้หรือไม่ว่าต้นเหตุของเรื่องคืออะไรเมืองเจียงเฉิงถูกโจมตีโดยลัทธิสัตว์โบราณจึงได้รับการขยายโควต้าพิเศษจากผู้บังคับบัญชามีนักเรียนบางคนคิดว่าเจียงเฉิงได้เปรียบพูดจาเยาะเย้ยเพราะฉะนั้นเฉินถึงได้ท้าสู้กับนักเรียนพวกนั้นในดวงตาของหลิวหงกังมีแววโหดร้ายพวกเจ้าเป็นแค่กบในกะลาสถาบันชั้นสูงเต็มไปด้วยมังกรและเสือซ่อนตัวเป็นที่ที่ใช้หมัดพูดมาถึงก็ท้าทายนักเรียนใหม่ทั้งโรงเรียนจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเจียงเฉิงน่าขันยิ่งกว่าฮ่าฮ่าฮ่าในตอนนั้นมีเสียงหัวเราะดังกังวานมาจากด้านนอกมีขบวนรถอีกคันมาถึงชายคนหนึ่งสวมหมวกนิรภัยถือโทโขงตะโกนเสียงดัง หลงเฉิงคือแสงสว่างของเจียงเฉิงดูซิว่าใครกล้าใส่ร้ายหลงเฉิงหลิวหงกังเห็นชายคนนั้นสีหน้าตกใจทันทีวังโยจินเศรษฐีอันดับหนึ่งของเจียงเฉิงวังโยจินกระโดดลงมาเดินมาหาคู่สามีภรรยาหลินฉางเฟิงด้วยความตื่นเต้นสองครอบครัวเราต้องฉลองกันหน่อยเด็กๆประสบความสำเร็จกระโดดข้ามหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดทีมเพิ่งเปิดเทอมก็ทำให้กว่าแปดร้อยคนต้องออกจากโรงเรียนเมื่อคำพูดนี้ออกมาทุกคนในที่นั้นเงียบกริบทันทีเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดทีมต่อสู้และชนะทั้งหมด หลินฉางเฟิงถึงกับสบถออกมาว่าสวยแล้วลูกชายเก่งขนาดนี้ทำได้ยังไงจงลี่หยานก็กระพริบตาด้วยความงุนงงพวกเขามัวแต่กังวลอยู่ที่นี่ที่แท้เฉินไม่ได้ถูกรังแกแต่กลับเป็นฝ่ายรังแกคนอื่นหลงหยวนหลังจากการแข่งขันท้าทายที่สถาบันเจียงสิ้นสุดการแข่งขันใหญ่ของนักเรียนใหม่เริ่มต่อเนื่องทันทีสำหรับนักเรียนส่วนใหญ่การแข่งขันใหญ่ของนักเรียนใหม่สำคัญกว่าเป็นเวทีแข่งขันเพื่อตัดสินทรัพยากรผู้ที่ยืนบนแท่นรับรางวัลของการแข่งขันนี้แทบทั้งหมดจะได้ขึ้นสู่บัญชีมังกรและเสือสถาบันจะทุ่มเทฝึกฝนอย่างเต็มที่หลังจับฉลากการแข่งขันรอบแรกของเราคือพรุ่งนี้กลับมาที่วิลล่าเจียงยี่ทำอาหารเต็มโต๊ะเจียงถูถูและเจิ้งหุยเซิงเล่าเรื่องให้เจียงยี่ฟังอย่างมีสีสันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันท้าทายเล่าจนผมเหมือนเป็นปีศาจร้ายกูย่าชีหัวเราะแล้วบอกว่าแต่คุณก็อย่าพึงพอใจไปแม้ว่าผลงานนี้จะเป็นประวัติการในสถาบันเตรียมแต่ที่สถาบันนักรบข้างๆยังไม่นับว่าเคยมีรุ่นพี่ในตำนานคนหนึ่งด้วยพลังของตัวเองเพียงคนเดียวขวางประตูสถาบันเตรียมไม่ยอมให้ใครออกไปได้เลยขวางอยู่นานถึงหนึ่งเดือนเจียงถูถูก็พูดว่าตอนนั้นรุ่นพี่ในตำนานคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับแม่ฉันแม่ฉันเปิดครอบครัวเทคโนโลยีนี้ตั้งชื่อว่าตึกแม่มดมีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับรุ่นพี่ในตำนานคนนั้นผมและหวังไคซวนมองหน้ากันด้วยความงุนงงนี่เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าวิลล่านี้ชื่อตึกแม่มดถูย่าฉีทนดูต่อไปไม่ไหวแม้ว่าคุณจะเป็นนักควบคุมสัตว์แต่ไม่เคยได้ยินเรื่องรุ่นพี่หญิงลับมีดเลยเหรอเคยใช้มีดฟันสัตว์ยักย้ายในเขตต้องห้ามตายในฉับเดียวยังถือมีดทำครัวสองเล่มไล่ล่าสามผู้นำของลัทธิสัตว์โบราณเป็นเวลาหลายเดือนทำให้ลัทธิสัตว์โบราณหวาดกลัวเรื่องนี้ก็ไม่เคยได้ยินผมกระพริบตารุ่นพี่หญิงลับมีดคนนี้ก็มาจากแคว้นหลินเจียงของเราโทษไม่รู้อะไรเลยจริงๆทุกคนถึงกับพูดไม่ออกมองผมเหมือนมองสัตว์ประหลาดแม้แต่หญิงลับมีดก็ยังไม่รู้จักเจียงยี่ยิ้มแล้วบอกว่าไม่รู้ก็ไม่แปลกหญิงลับมีดถอนตัวจากสายตาคนทั่วไปเร็วเกินไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนเพิ่งมีชื่อเสียงก็ลบตัวไปคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักก็เป็นเรื่องปกติพูดจบเงยหน้าขึ้นมองไปนอกหน้าต่างราวกับระลึกถึงความหลังแล้วพูดว่าหญิงลับมีดคือตำนานของวงการเราไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงได้มีครอบครัวที่มีความสุขหรือเปล่าจึงยอมละทิ้งมีดวิเศษเพื่อเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีชื่อเสียงบรรยากาศเริ่มเศร้าขึ้นมาหลังอาหารเย็นผมได้รับคำเชิญจากอาจารย์เหอเฉิงวี่ยังอยากให้ผมเป็นลูกศิษย์ของเขาแต่ผมรู้สึกเฉยๆกับเหอเฉิงวี่ตอนนั้นให้ทางเลือกสองทางกับตัวเองท่าทีที่ดูสูงส่งของเขาทำให้ผมไม่ค่อยชอบอาจารย์เกียรติยศแล้วไงผมไม่สนหลังผ่านการแข่งขันท้าทายอาจารย์ที่สนใจผมคงมีไม่น้อยแต่รอนานก็ยังไม่ได้รับโทรศัพท์สีหน้าผมเริ่มแปลกไป นั่งไม่ติดที่ หรือว่าเหอเฉิงวี ขัดขวางไม่ให้อาจารย์คนอื่นเลือกผม ขณะที่ผมกำลังคิดทฤษฎีสมคบคิด ซูชินส่งข้อความให้ผมออกไปเจอกัน เมื่อมาถึงห้างใหญ่และเจอซูชิน หัวใจผมเริ่มเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว มีความรู้สึกคันยุบยิบ ซูชินเห็นผมแล้วบอกว่าการท้าเดิมพัน ฉันช่วยนาย นายควรจะตอบแทนฉันใช่ไหม ผมยอมรับว่าซูชินไม่ใช่คนเจียงเฉิง ไม่จำเป็นต้องสู้เพื่อเจียงเฉิง ช่วยผมไว้จริงๆ บอกมาว่าจะให้ตอบแทนยังไง เป็นแฟนฉัน ผมถึงกับช็อกไปทั้งตัว มองซูชินด้วยความตกใจ ความสุขมาเร็วเกินไป ตอนนั้นองครักษ์รีบพูดว่า ไม่ใช่แฟนกันจริงๆ แต่เป็นการแกล้งทำ ตระกูลซูจัดงานมั่นให้คุณหนู คุณหนูไม่ยอม ต้องการให้นายแกล้งเป็นแฟนของเธอ คำพูดนี้เหมือนน้ำเย็นสาด ในทันใดฉันก็รู้สึกตัวและเงียบไปสักพัก ได้ซูชินตาตาโตนายตกลงแล้ว นายรู้หรือไม่ว่านายจะต้องเจอกับอะไร นายขัดขวางแผนมั่นของตระกูลซู เท่ากับเป็นศัตรูกับตระกูลซู อาจจะอยู่ในแคว้นหลินเจียงได้ลำบาก นายยังตกลงไหม ผมสูดลมหายใจลึก การขัดขวางตระกูลซูที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยคิดมาก่อน แต่เมื่อนึกถึงซูชินต้องแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น หัวใจเหมือนถูกบีบอยู่ในมือ ถูกบีบซ้ำๆ ดังนั้นแกล้งทำก็ไม่เป็นไร แบกรับความโกรธของตระกูลซูก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ช่วยซูชินต่อต้านการมั่นของตระกูลได้ ก็ง่ายๆแค่นี้ ยิ้มโง่ๆใครให้ฉันติดหนี้บุญคุณเธอล่ะ แกล้งทำฉันเข้าใจ เหมือนเป็นสัญญา ผมยอมรับซูชินเห็นผมตกลง ก็บอกว่าคืนนี้ตระกูลซูมีงานเลี้ยงครอบครัว นายไปกับฉันด้วย ผมตกใจเร็วขนาดนี้ต้องเจอพ่อแม่แล้ว งั้นฉันต้องเตรียมอะไรบ้าง ตอนนี้เหมือนมัมมี่แข็งทื่อ ไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญการเป็นเขยอัปลักษณ์เร็วขนาดนี้ ค่ำคืนกำลังมาเยือน โคมไฟเริ่มสว่าง คฤหาสน์ตระกูลซูสว่างไสว ราวกับพระราชวังอันยิ่งใหญ่ ปล่อยให้เกิดบรรยากาศน่ากราบไหว้ หน้าประตูใหญ่ปูพรมแดง ทอดยาวร้อยเมตร ทุกๆไม่กี่ก้าวมีประติมากรรมงดงาม ผมอยู่ในชุดสูทสีดำที่ดูดี สายตาเย็นชาและเป็นมืออาชีพ อะไรคือตระกูลใหญ่ ผมเข้าใจอย่างลึกซึ้งครั้งแรก ซูชินมองผมที่สีหน้าแข็งทื่อ ค่อยๆจับแขนผม ก้าวเข้าสู่ประตูคฤหาสน์ตระกูลซู ถึงห้องจัดเลี้ยงที่หรูหราสุดขีด ทันทีที่ก้าวเข้าไปดึงดูดสายตาทุกคน ห้องที่เคยคลึกครื้นเงียบลงทันที ทุกสายตาจับจ้อง มาที่คู่ที่ดูไม่เข้ากันนี้ คุณนายซูยืนขึ้น มองซูชินด้วยความประหลาดใจ ขมวดคิ้วเล็กน้อย ทันใดนั้นก็เข้าใจ ซูชินพาผมกลับมาเพื่อท้าทายตระกูลซู ไม่รอให้คนอื่นถาม ซูชินแนะนำผมทันทีนี่คือพ่อฉัน นี่คือแม่ฉัน นี่คือลุงฉัน นี่คือป้าฉัน เห็นได้ชัดว่าซูชินแค่ทำตามพิธี ไม่ได้ตั้งใจให้ผมจำคนเหล่านี้จริงๆ แต่ต้องรักษามารยาท ทุกคนที่ผมทักทาย ไม่มีใครตอบรับ ตลอดเวลามองผมด้วยสายตาเย็นชา ผมรู้สึกเขินเล็กน้อย แต่ก็อยู่ในความคาดหมาย ยังไงก็มาเพื่อ ช่วยซูชิน ไม่ใช่เขยอัปลักษณ์จริงๆ ตอนนั้นหญิงวัยกลางคนยิ้มแล้วบอกว่าซูชิน เธอยังพาเพื่อนร่วมชั้นกลับมาด้วย ควรบอกล่วงหน้า ไปเตรียมชามช้อนให้เพื่อนของซูชิน ในดวงตาผมมีแววระแวง ยิ้มที่ซ่อนมีด เริ่มต้นด้วยการกำหนดสถานะเป็นเพื่อนร่วมชั้น ซูชินกำลังจะพูดอะไร ผมยิ้มแล้วบอกว่าป้า คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมชั้นของซูชิน ยังเป็นแฟนของซูชินด้วย ซูชินมองผมด้วยความประหลาดใจ คิดว่าผมเห็นงานใหญ่ขนาดนี้ คงกลัวจนโง่ไปแล้ว ตลอดเวลาคงต้องให้เธอแนะนำเอง รับมือความโกรธของตระกูลซู รอยยิ้มบนหน้าหญิงคนนั้นหายไปทันที แฟนของซูชิน หนุ่มน้อยเธอพูดเล่นหรือเปล่าเธอรู้หรือไม่ว่าตระกูลซูในเมืองหลินเจียงและในแคว้นหลินเจียงมีสถานะอย่างไรคำถามที่เหมือนสอบสวนจิตวิญญาณทำให้ผมสูดลมหายใจเย็นใช่เลยแบบนี้แหละในละครก็เล่นแบบนี้บทพูดให้ความรู้สึกแบบนี้ผู้บริหารระดับสูงของตระกูลซูอีกคนลุกขึ้นตะโกนด้วยความโกรธว่าซูฉินอย่าทำเรื่องวุ่นวายหลงจินซั่วกลับมาจากแนวหน้าแล้วตอนนี้เป็นนายพันของแนวหน้าสร้างผลงานยิ่งใหญ่ในเขตแดนตอนนี้ตั้งใจจะขอเธอแต่งงานอย่างเป็นทางการผลลัพธ์คือคุณเอาของพรุงพรังกลับมามากขนาดนี้ซูชินเผชิญหน้ากับความโกรธของผู้ใหญ่โดยไม่สะทกสะท้านพูดอย่างเย็นชาว่าถ้าคุณให้ความสำคัญกับการขอแต่งงานของหลงจินซั่วขนาดนั้นคุณแต่งงานกับเขาเองไม่ดีกว่าเหรอทุกคนในตระกูลซูถึงกับช็อกซูชินกล้าพูดอะไรก็ได้จริงๆซูจือหยวนและซูเย่าก็นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารตอนนี้ไม่กล้าพูดอะไรเลยเมื่อเห็นบรรยากาศเริ่มตึงเครียดคุณนายซูลุกขึ้นไม่ว่ายังไงวันนี้เป็นงานเลี้ยงครอบครัวกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนตอนนั้นมีคนมาใหม่คนตระกูลซูลุกขึ้นต้อนรับทันทีเห็นได้ชัดว่าการต้อนรับแขกกลุ่มนี้ยิ่งใหญ่กว่าที่ให้ผมและเมื่อผมเห็นคนที่เป็นหัวหน้ารอยยิ้มของผมหายไปทันทีตามหลังคุณนายหลงที่แต่งกายหรูหรานั่งรถเข็นตามหลังหลงจื้อหาวและเมื่อหลงจื้อหาวเห็นฉันร่างกายสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัวพูดว่าคนต่ำต้อยอย่างนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแม้ว่าหลงซูหลีและคนอื่นๆจะประหลาดใจมากแต่ก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากเมื่อเผชิญหน้ากับหลงเจียฉันก็คัดค้านการยอมจำนนของคนตระกูลซูบนใบหน้ามีรอยยิ้มเย็นชาฉันเป็นแฟนของซูฉิงได้รับเชิญให้มาที่นี่เมื่อคำพูดนี้ออกมาคนตระกูลหลงตะลึงครึ่งหนึ่งยังไม่ทันได้ตอบสนองจากนั้นก็ตั้งคำถามต้องเป็นซูฉิงที่พยายามหลบเลี่ยงการแต่งงานดึงตัวเจ้ามาเป็นตัวแทนเฮ้ยเจ้ามันอะไรกันฉันเป็นแฟนของซูฉิงยังจะมาถึงตาเจ้ามาตั้งคำถามอีกฉันไม่เกรงใจต่อคุณนายหลงเลยคนตระกูลซุดใจอีกครั้งนี่ยังเป็นหลงเฉินที่เมื่อกี้ยังยอมจำนนต่อพวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณนายหลงโดยตรงยังบอกว่าคุณนายหลงไม่ใช่ตัวอะไรเมื่อเห็นว่าความขัดแย้งกำลังจะปะทุพลังอันแข็งแกร่งพุ่งสู่ท้องฟ้าซูจือซานที่เงียบมาตลอดในวินาทีนี้ปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัววันนี้เป็นงานเลี้ยงของตระกูลซูทุกคนที่มาเป็นแขกไม่ควรมีการต่อสู้ครั้งใหญ่คุณนายซูมองสามีด้วยความประหลาดใจไม่ให้คนตระกูลหลงใช้กำลังเป็นเพียงการรักษาความสงบของงานเลี้ยงจริงฮ่าฮ่าทันใดนั้นเสียงที่หนักแน่นและทรงพลังดังขึ้นขอโทษทุกท่านในวันที่สำคัญเช่นนี้ฉันไม่ควรมาสายประตูห้องโถงงานเลี้ยงถูกผลักเปิดอย่างช้าฮ่าฮ่าเห็นเพียงชายหนุ่มผิวคล้ำรูปร่างกำยำก้าวเข้ามาในห้องโถงหลงจินซั่วเพิ่งกลับมาจากสมรภูมิอย่างมีชัยพลังแห่งความโหดร้ายยังไม่จางหายทำให้ผู้คนรู้สึกเกรงขามและยอมจำนนโดยไม่รู้ตัวสายตาของหลงจินซั่วจับจ้องที่ซูฉิงความเย็นชาในดวงตากลายเป็นความอ่อนโยนในทันทีเดินตรงไปหาซูฉิงเมื่อเห็นซูฉิงกำลังคล้องแขนฉันชะงักไปในทันทีสายตาราวกับเปลวไฟที่ร้อนแรงราวกับจะเผาฉันให้มอดไหม้พูดอย่างเย็นชาว่ามดปลวกทุกคนตาโตด่าต่อหน้าเลยคนตระกูลหลงแสดงความดีใจอย่างบ้าคลั่งรู้สึกสะใจปล่อยให้เขาหยิ่งยโสตอนนี้ไปยั่วหลงจินซั่วมีผลไม้ดีๆให้กินแน่ไอ้โง่ฉันตอบอย่างเย็นชาทุกอย่างเงียบลงในทันทีแม้แต่หลงจินซั่วก็ชะงักคงไม่คิดว่าฉันจะดิบเถื่อนขนาดนี้หลงจื้อหาวโกรธทันทีเจ้ามดปลวกรู้ไหมว่าพี่จินซั่วของฉันเป็นใคร รีบหายตัวไปซะมิฉะนั้นตายยังไงก็ไม่รู้ฉันมองหลงจื้อหาวด้วยสายตาดูถูกไอ้โง่ทุกคนตกใจไม่คิดว่าฉันจะกล้าถึงขนาดนี้ไอ้โง่สองตัวทำให้คนตระกูลหลงโกรธจนพูดไม่ออกต่อหน้าตระกูลหลงของเราเจ้าเป็นเพียงมดปลวกหลงจินซั่วมองฉันด้วยสายตาอันตรายช่างบังเอิญในสายตาของฉันตระกูลหลงก็เป็นมดปลวกฉันไม่กลัวที่จะตายเพื่อต่อสู้ราวกับยังไม่หายโกรธชี้ไปที่คนอื่นในตระกูลหลงต่อพวกเจ้าแบบนี้มีสักตัวก็นับล้วนแต่เป็นขยะถือทรัพยากรที่มากกว่าคนรุ่นเดียวกันเป็นพันเท่าผลลัพธ์เมื่อขึ้นเวทีตัวหนึ่งอ่อนแอกว่าตัวหนึ่งคนตระกูลซูเงียบลงในตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังดูละครดีฮ่าฮ่าแม้ว่าทั้งสองตระกูลจะดูสนิทสนมกันแต่ที่จริงแล้วแข่งขันกันในเมืองหลินเจียงมานานเป็นทั้งเพื่อนและศัตรูตอนนี้เห็นตระกูลหลงถูกฉันทำให้เสียหน้ามีความรู้สึกสะใจเล็กน้อยคุณนายหลงอดไม่ได้ที่จะระเบิดคำหยาบเจ้ามันบ้าอะไรรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลหลงคือหลงจินซั่วต่อหน้าจินซั่วเจ้ามันอะไรหลงจินซั่วฉันเยาะเย้ยเจ้าไม่เข้าใจภาษาคนหรือฉันบอกแล้วว่าทุกคนในตระกูลหลงเป็นขยะพวกเจ้าเป็นสมบัติอะไรตัวตนของตระกูลหลงในสายตาของฉันไร้ค่าในตอนนี้ใบหน้าของหลงจินซั่วดำมืดเจ้าบอกว่าฉันเป็นขยะแล้วเจ้ากล้าท้าทายฉันไหมฉันมองหลงจินซั่วด้วยสายตาดูถูกนักเรียนปีสองอย่างเจ้าถูกน้องใหม่ท้าทายเจ้ายังกล้าพูดออกมาได้สมองมีฟองแน่ฮ่าฮ่าในสายตาของซูจือซานฉายแววชื่นชมดูเหมือนเด็กคนนี้ไม่ได้ใจร้อนหรือบุ่มบามยังมีความฉลาดเล็กน้อยแต่หลงจินซั่วก็คือหลงจินซั่วไม่ใช่คนที่ถูกกลอุบายเล็กๆน้อยๆจัดการได้ง่ายฮ่าฮ่าการท้าทายฉันไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับฉันมีวิธีอื่นในการท้าทายฉันถ้าทำสำเร็จนั่นแสดงว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าฉันจริงฮ่าฮ่าคำพูดของหลงจินซั่วทำให้ทุกคนสนใจวิธีอะไรไม่ต้องต่อสู้ก็ตัดสินได้ในสายตาของซูฉิงฉายแววเข้าใจราวกับเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสมบัติมังกรเสือฉันขึ้นอันดับในช่วงปลายปีหนึ่งถ้าเจ้าก็ทำได้ฉันจะยอมรับเจ้าแต่ถ้าทำไม่ได้เจ้าจะต้องคุกเข่าที่หน้าประตูตระกูลหลงสิบวันสิบคืนแล้วเก็บข้าวของกลิ้งกลับไปที่เมืองเจียงของเจ้าเป็นยังไงทุกคนฮือฮาวิธีที่หลงจินซั่วพูดถึงคือแบบนี้เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมไม่ต้องเสียเลือดสักหยดซูชิงอยากเตือนฉันอย่าใจร้อนการขึ้นอันดับมังกรเสือยากกว่าการต่อสู้กับทีมกว่าสิบทีมพูดง่ายๆคือน้องใหม่ส่วนใหญ่อัจฉริยะหลายคนยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่มิฉะนั้นก็คงไม่ตกอยู่ในอันตรายและกลายเป็นผู้ฝึกฝนระดับสี่แต่ตระกูลซูและตระกูลหลงยังคงอยู่ในสถานะผู้ฝึกฝนระดับสามฉันล้วงหูเอาล่ะไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มตอนนี้เจ้าอยู่อันดับเท่าไหร่ในบัญชีมังกรเสืออันดับยี่สิบเก้าหลงจินซั่วพูดอย่างภาคภูมิใจทั้งหมดกี่อันดับสามสิบหกอันดับฉันยิ้มมีแค่สามสิบกว่าคนเจ้าอยู่อันดับยี่สิบเก้าอายไหมฉันไม่ได้เล็กน้อยเหมือนเจ้าการท้าทายอันดับปีหนึ่งของเจ้าไม่มีอะไรน่าสนใจฉันจะท้าทายอันดับปัจจุบันของเจ้าเลยทันทีที่ทั้งห้องเงียบสนิททุกคนมองฉันอย่างไม่อยากเชื่อแม้แต่ซูชิงก็ชะงักไอ้หมอนี่รู้ไหมว่าบัญชีมังกรเสือคืออะไรฉันยิ้มอย่างเย็นชาแต่ฉันก็มีเงื่อนไขถ้าฉันท้าทายอันดับนี้สำเร็จตระกูลหลงต้องแขวนคำว่าขยะสี่คำที่หน้าประตูตระกูลหลงตลอดไป ดีฉันเป็นตัวแทนตระกูลหลงยอมรับคุณนายหลงตอบรับทันทีในสายตาของเธอฉันมันไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเอาล่ะทุกคนเริ่มทานอาหารกันตอนนี้คุณนายซูออกมาควบคุมสถานการณ์ฉันนั่งกับซูฉิงข้างๆมีซูจือหยวนและซูเยาทุกคนไม่ขยับตะเกียบจ้องมองฉันอย่างไม่วางตาเหมือนมองสัตว์ประหลาดซูจือหยวนพูดอย่างสงบบัญชีมังกรเสือมีสองบัญชีเจ้ารู้ไหมบัญชีเสือมีหนึ่งร้อยแปดคนบัญชีมังกรมีสามสิบหกคนบัญชีมังกรเสือไม่สนใจชั้นปีตราบใดที่เจ้าเป็นนักเรียนของสถาบันก็มีสิทธิ์เข้าบัญชีมังกรเสือนั่นคือบัญชีมังกรเสือเต็มไปด้วยอัจฉริยะและผู้แข็งแกร่งรุ่นพี่หลงจินซั่วในช่วงปลายปีหนึ่งขึ้นอันดับแปดสิบในบัญชีเสือตอนนี้อยู่อันดับยี่สิบเก้าในบัญชีมังกรใบหน้าของฉันเปลี่ยนสีทันทีโอ้โหไม่แปลกใจที่หลังจากฉันตกลงท้าทายคนตระกูลหลงเต็มไปด้วยความสะใจแย่แล้วเมื่องานเลี้ยงใกล้จบหลงจินซั่วลุกขึ้นถือของขวัญในมือได้ยินว่าซูเยาและซูจือหยวนกำลังจะทำสัญญากับทีมที่สามของตัวเองฉันเตรียมน้ำยาวิญญาณบางส่วนมาให้พวกเจ้าทั้งสองรีบวางตะเกียบลงและรับกล่องของขวัญซูเยาตื่นเต้นได้ยินว่าน้ำยาวิญญาณรุ่นใหม่หาซื้อยากตอนนี้ราคาพุ่งไปถึงแปดล้านต่อขวดพี่จินซั่วเจ้าครั้งเดียวได้มาสิบขวดเลยหลงจินซั่วยิ้มฉันสนิทกับไปเมิ่งและถ้ามีเงินมากพอไม่มีอะไรที่ซื้อไม่ได้จากนั้นหยิบกล่องของขวัญอีกกล่องเป็นน้ำยาวิญญาณสิบขวดยื่นให้ซูฉิงพูดอย่างอ่อนโยนซูฉิงนี่ให้เจ้าซูฉิงมองหลงจินซั่วอย่างเย็นชาขอบคุณสำหรับความหวังดีแต่ฉันไม่ต้องการปฏิเสธหลงจินซั่วรู้สึกอับอายมากยื่นกล่องของขวัญให้ซูฉิงอีกครั้งซูฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยเพิ่งจะพูดอะไรทันใดนั้นฉันลุกขึ้นมือหนึ่งกดลงบนกล่องของขวัญยิ้มแล้วพูดในเมื่อเจ้ายืนยันจะให้ของขวัญแฟนฉันฉันจะรับแทนเธอแล้วหยิบขวดหนึ่งออกมาขว้างทิ้งอย่างไม่ใส่ใจแต่กระจายที่พื้นระเหยหายไปในทันทีต่อด้วยขวดที่สองขวดที่สามขวดที่สี่ฉันทุบทั้งสิบขวดในคราวเดียวดวงตาของหลงจินซั่วเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าแต่ฉันดูเหมือนยังเล่นไม่หนำใจยื่นมือไปหาซูจือหยวนและซูเยาโบกนิ้วทัศนคติแข็งกร้าวมากเพิ่งรับน้ำยาวิญญาณมาก็เริ่มทุบใบหน้าของหลงจินซั่วดำมืดสนิทไอ้หมอนี่ทุบของขวัญที่เขามอบให้ทั้งหมดเท่ากับว่าเขาไม่ได้ให้อะไรเลยคนตระกูลสุดทนดูไม่ได้ลุกขึ้นตะโกนหลงเฉินเจ้าเกินไปแล้วนั่นเป็นของที่จินซั่วให้รุ่นน้องตระกูลซูเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาทุบฉันแค่ยิ้มแล้วหยิบน้ำยาวิญญาณออกมาทีละขวดในขณะที่ซูเยายังงงยัดน้ำยาวิญญาณยี่สิบขวดใส่มือเขาฝั่งซูจือหยวนก็เหมือนกันเดิมทีคนละห้าขวดตอนนี้คนละยี่สิบขวดทั้งสองมองหน้ากันทำไมถึงได้มากขึ้นโชคดีจากภัยโดยไม่รู้ตัวทุกคนยังไม่ทันได้ตอบสนองฉันวางน้ำยาวิญญาณหกสิบขวดต่อหน้าซูฉิงวินาทีนี้ทุกคนตกตะลึงคุณนายซูกระพริบตาหัวสมองมึนงงไม่ใช่ว่าน้ำยาวิญญาณมีราคาแต่หาซื้อไม่ได้หรือทำไมหลงเฉินถึงเอาออกมามากขนาดนี้เมื่อเทียบกับหนึ่ง ร้อยขวดใครจะสนใจยี่สิบขวดที่ถูกทุบคุณนายหลงแค่นเสียงเย็นต่อให้เจ้าเอาน้ำยาวิญญาณหนึ่งร้อยขวดออกมาก็ไม่มีสิทธิ์ทุบของขวัญของจินซัวต้องชดใช้ให้ตระกูลหลงยี่สิบขวดในตอนนี้หลงจินซัวมีเจตนาฆ่าพุ่งสูงน่าสะพรกลัวยิ่งแม้แต่ซูจือซานก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้ามองแต่สายตาตกอยู่ที่ตัวฉันฉายแววประหลาดใจคนรุ่นเดียวกันถูกพลังฆ่ากดจนหายใจไม่ออกแต่ฉันยืนนิ่งราวภูเขาสูงที่ไม่สั่นคลอนเด็กคนนี้มีอะไรน่าสนใจจะมาเทียบพลังฆ่ากับฉันฉันฆ่าฟันในสนามฝึกโบราณนับล้านครั้งในชั่วพริบตาพลังฆ่าที่ทรงพลังยิ่งกว่าพุ่งออกจากร่างฉันฝีเท้าของหลงจินซั่วหยุดชะงักโดยไม่รู้ตัวหลังที่เคยตรงก็โค้งลงเล็กน้อยภายใต้พลังฆ่าที่ครอบงำนี้ยอมจำนนโดยไม่รู้ตัวฉันมองคนตระกูลหลงพูดอย่างเย็นชาน้ำยาวิญญาณในเมื่อฉันกล้าทุบฉันก็ชดใช้ได้ต่อหน้าทุกคนโทรหาไปเมิ่งเปิดลำโพงสวัสดีมีเวลาว่างโทรหาฉันได้ยังไงฝั่งนั้นคือไปเมิ่งเสียงเย้ายวนฟังแล้วทำให้กระดูกสั่นราวกับกำลังออดอ้อนฉันซูชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยฉันรีบขัดจังหวะกลัวไปเมิ่งจะเปิดเผยเรื่องน้ำยาวิญญาณพรุ่งนี้แพ็คน้ำยาวิญญาณยี่สิบขวดส่งไปที่ตระกูลหลงมอบให้พวกเขาฟรีทุกคนที่ได้ยินคำพูดของฉันตะลึงยังไม่ทันได้ตอบสนองเสียงของไปเมิ่งดังมาจากโทรศัพท์โอเคพรุ่งนี้เช้าจะส่งไปที่คฤหาสน์ตระกูลหลงยี่สิบขวดพอไหมพอแล้วฉันวางสายอย่างสงบทุกคนตาค้างมองฉันไปเมิ่งยอมรับจริงฮ่าฮ่าพวกเขาบ้าไปแล้วหรือไปเมิ่งบ้า